ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับใน ซี แอล พี ของ Couple for Christ นะครับคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ ผมเป็นจิมมี่นะครับที่บรรยายเมื่อบทคราวที่แล้วในบทที่เจ็ดและบทที่แปดอ่าบทที่แปดและบทที่เก้านะครับ วันนี้เราจะแบ่งปัน ในเรื่องของ ชีวิต ภายในของ Couple for Christ ในฐานะที่เป็นสมาชิก คู่สมรสเพื่อพระคริสต์เป็น ซี เอฟ ซี นะครับ เป็นองค์กรฆราวาสในพระศาสนาจักร ตั้งเพื่อมุ่งฟื้นฟูชีวิตครอบครัวคริสตชน โดยเฉพาะ ในฐานะที่เป็นสามีภรรยานะครับแล้ว อันดับสองก็คือในฐานะที่เป็นพ่อแม่ของลูกหลานนะครับ ชีวิตสมรสนั้นในยุคปัจจุบัน ก็ได้ยินมาหลายๆครั้งแล้วนะครับใน ซี แอล พี นี้คือสังคมสภาพสังคมของเราก็เสื่อมเสียนะครับ และมีผลกระทบอย่างร้ายแรงในครอบครัวในสถาบันครอบครัว เหตุฉะนั้น พระศาสนาจักรและโดยเฉพาะ ซี เอฟ ซี ต้องการที่จะช่วยเหลือปกป้องรักษาชีวิตคู่คริสตชนนะครับ โดยตั้งองค์กรฆราวาส ซี เอฟ ซี ในประเทศไทยนะครับ ซี เอฟ ซี ตั้งขึ้นในพระศาสนาจักรเริ่มต้นที่กรุงมะนิลาในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็สี่สิบปีมาแล้วนะครับแต่เป็นอายุคนนะชีวิตเรานี่สี่สิบนี้เป็น ความสมบูรณ์ของการเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่ในประเทศไทยเราตั้งขึ้นในหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ อายุสามสิบสองปีเท่านั้นนะครับเริ่มต้นที่บ้านเซเบียนะครับหนึ่งเก้าแปดเก้า พันธกิจ ของ ซี เอฟ ซี สอดคล้องกับนโยบายหรือคำสอนของพระศาสนาจักรคาทอลิกนะครับ ก็คือ ครอบครัวเป็นพระศาสนาจักรระดับบ้าน นะครับหรือครอบครัวเป็นพระศาสนาจักร ในบ้านของเรา โดยบิดาของเรานั้นจะเป็นพ่อจริง หรือ มีหน้าที่สงฆ์มีหน้าที่เป็นพระสงฆ์ประจำบ้านประจำครอบครัวนะครับ ไม่ได้ทำมิสานะครับอย่าเข้าใจผิด เป็นพระสงฆ์หมายความว่าเป็นพี่เลี้ยงวิญญาณของภรรยาและของลูก ลูกๆหรือทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้ ที่เราอยู่ นะครับ นั่นก็คือ เรียกว่า Building Church of the Home นะครับก็คือ สร้างพระศาสนาจักรในครอบครัวและในบ้าน เหตุฉะนั้น ซี เอฟ ซี เป็นองค์กรที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ มุ่งที่จะฟื้นฟูชีวิตครอบครัวในทุกระดับของครอบครัว เริ่มต้นในชีวิตคู่ของพ่อแม่นะครับ แล้วลูกๆที่เป็นหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ที่เราเรียกว่า Single for Christ ยังไม่ได้สมรสยังไม่ได้แต่งงาน อยู่ในวัยเรียนในมหาวิทยาลัยหรืออยู่ในวัยทำงานแล้วนะครับ ใน Single for Christ นั้นแยกกลุ่มเป็นผู้หญิงแยกกลุ่มเป็นผู้ชายนะครับ แล้วสำหรับลูกๆที่อายุในระดับมัธยมนะครับแล้วก็มี Youth for Christ อายุ สิบสอง ขึ้นไปนะครับจนถึงระดับมหาวิทยาลัยนะครับ Youth for Christ เยาวชนเพื่อพระคริสต์ และลงจากนั้นในวัยของประถมศึกษาเรายังไม่เรียกว่า Kids for Christ นะครับ Kids for Christ นี่ก็อยู่ในหกขวบถึงสิบสองขวบนะครับ ซึ่งองค์กรนี้เนี่ยเขาจะมีพี่เลี้ยงจะมีคำสอนทุกเดือนแต่ละแต่ละเดือนมีเขาเงียบประจำปีทำให้ชีวิตไปไหนเนี่ยได้รับการหล่อเลี้ยงนะครับนอกจากมีเสาร์อาทิตย์ หรือถ้าเขาอยู่ในโรงเรียนคาทอลิกนอกจากองค์กรเด็กหรือองค์กรนักศึกษาในในมหาวิทยาลัยในในโรงเรียนนะครับ แล้วสำหรับผู้ใหญ่ หมายความว่าผู้ใหญ่ที่อาจจะคู่สมรสหย่ากันแล้วนะครับไปสวรรค์แล้วสำหรับผู้หญิงเรามีเรียกว่า Handmaid of the Lord นะครับสี่สิบปีขึ้นไปที่อาจจะสามีทำงานต่างประเทศหรือไปทำงานที่อื่นนะครับหรือเป็นผู้ชาย Servant of the Lord อยู่ในอายุสี่สิบปีขึ้นไปเช่นเดียวกันสำหรับพ่อม่หรือแม่ม่ก็คือ Handmaid หรือ Servant of the Lord ก็จะเห็นว่า ซี เอฟ ซี นั้นเป็นองค์กรที่ดูแลเป็นพี่เลี้ยงครอบครัวส่งเสริมเสริมสร้างชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวอย่างครบวงจร นอกจากนี้ ซี เอฟ ซี มีโครงการที่จะช่วยหมู่บ้านหรือวัดระดับวัดก็เรียกว่า Family is a gift ครอบครัวเป็นประหารสถานเป็นพระพรนะครับอันนี้จะอธิบายที่หลังนะครับ อันที่สองในพันธกิจของของ ซี เอฟ ซี ก็คือ Building the Church of the Poor นอกจากสร้างพระศาสนาจักรระดับบ้านระดับครอบครัวแล้ว เราก็ต้องดูแลพระศาสนาจักรแห่งของผู้ยากไร้หรือเอ่ออะไรอะผู้ที่สังคมไม่รับผู้ที่ถูกทอดทิ้งผู้ที่อะไรอะไม่มีใครเอาใจใส่มากนักนะครับเอ่อเช่นคนที่ แรงงานต่างด้าว นะครับที่มาทำงานในประเทศไทย หรือ ทหารตำรวจ นาวโยธินนะ ผู้ที่ทำงานราชการ นอกจากครอบครัวที่ห่างออกจากครอบครัว แล้วผู้ที่อะไรอ่ะผู้ที่ ติดตารางนะ คนที่ มีคดีมาติดตารางนะครับ แล้วคนที่รับราชการ ต่างจังหวัดนะหรือที่อื่น และสิ่งแวดล้อมนะครับ เราเราดูแล สิ่งแวดล้อมไม่ใช่เฉพาะสิ่งแวดล้อมแต่บรรยากาศของครอบครัว จะเห็นว่า ซี เอฟ ซี นั้น มีความสำคัญในชีวิตและควรจะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราด้วย นะครับเพราะ นักบุญยอห์น ปอลที่สองสันตะปาปายอห์นปอลที่สอง ในสมณสาร Familiaris Consortio ได้พูดได้ว่า อนาคตของมนุษยชาติผ่านทางครอบครัว หมายความว่าครอบครัวดีสังคมจะดี ถ้าครอบครัวล้มเหลว อนาคตของสังคมก็จะล้มเหลวเช่นเดียวกัน เพื่อให้สังคมดีเราก็ต้องปรับปรุง ส่งเสริมให้ครอบครัวนั้นดีซะด้วยนะครับ ซี เอฟ ซี เน้นในเรื่องชีวิตกลุ่ม นะครับ ชีวิตกลุ่ม เหตุฉะนั้นในชีวิตกลุ่มนั้น เป็นมุขณะหรือเป็นกระบวนของพระจิต ในตัวเราที่เราได้รับในสิ่งลำบากและสิ่งกำลังเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นพละกำลังในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นใน ซี เอฟ ซี เราจะมีเรียกว่า Covenant นะครับข้อตั้งใจนะครับห้าข้อ เพื่อช่วยเหลือกันสิ่งกันและกัน เสริมสร้างในเรื่องความเชื่อ และมั่นคงในความเชื่อคาทอลิกที่เรามีอยู่นั้น ก็หมายความว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือว่า เราก็ต้องเปาะปากกัน บ่อยนะนะครับ อาทิตย์ละครั้ง หรืออย่างน้อยเดือนละสองครั้ง ทำไมต้องเป็นอาทิตย์ละครั้งหรืออย่างน้อยสองครั้ง ในประชุม ของ กลุ่ม ในระดับวัดในระดับหมู่บ้าน เพราะว่า เราเห็นความสำคัญของชีวิตภายในของชีวิตภาวนา เราจะเติบโต นะครับในบทที่สิบเมื่อคราวที่แล้วที่เราแบ่งปันในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะมีใช้ ในการเจริญชีวิตไฟจิตนะครับ เราก็ต้องยึดถือมุขณะนะครับทำไมเราก็ต้องไปวัดทุกอาทิตย์ เพราะว่า เรารับการหล่อเลี้ยงในชีวิตภายใน โดยศีลมหาสนิทโดยการเทศของพ่อและการแบ่งปันสิ่งกันและกันของพี่น้อง ในหมู่บ้านของเราในวัดของเรา และ การเป็นเพื่อนการเป็นพี่การเป็นน้อง เสริมสร้างชีวิตครอบครัวในหมู่บ้าน วัดจริงๆแล้วนี่เป็นครอบครัวของครอบครัวหลายๆครอบครัวนะครับ The parish is a family of families เพราะฉะนั้น ซี เอฟ ซี ในระดับวัดนะครับเป็นศูนย์กลางของครอบครัว เรากำลังพูดถึงในเรื่องครอบครัวและเราจะเสริมสร้าง ครอบครัวของเราชีวิตภายในของเราใน household นะครับที่เราเรียกว่ากลุ่มบ้าน สมควรที่เราจะประชุมกลุ่มบ้านในบ้านของเรา เพื่อให้เด็กๆทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเห็น ว่าพ่อแม่ พึ่งพาอาศัยพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราทำงานก็จริง เราขอพร นะครับไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์แต่ทุกวันทุกวันเวลาทุกโอกาส จะเดินทางไปทุ่งนา จะไปซื้อของในตลาด จะไปธุระในศูนย์ราชการ เราก็สวดขอพรจากพระเจ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นในชีวิตประจำวันของเรา การมีกลุ่มบ้านทำให้คำสอน เข้มข้น และต่อเนื่องตลอดปี นะครับเพราะเราไม่ได้แบ่งปันเฉพาะประวัติศาสตร์ประจำอาทิตย์แต่เราแบ่งปันชีวิตยิ่ง ปัญหายิ่ง อุปสรรคยิ่ง ในในที่เราประสบมาในแต่ละวัน นะครับ โดยเฉพาะอย่างฐานะเป็นพ่อแม่เนี่ยเราจะมีปัญหาในเรื่องของดูแล เด็กวัย สิบสามถึงยี่สิบ นะที่เราเราว่า ปัญหาของ ช่วงอายุช่วงวัยนะห่างห่างช่วงวัยนะครับเขาเรียกว่า generation gap นะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นพ่อการเป็นแม่เนี่ยมันก็มีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งสามีติดเหล้า เนาะ ติดพนัน และเลวร้ายก็ติดผู้หญิงอีกโอ้ ทำยังไงที่จะปรับแก้ชีวิตคู่ทำยังไงที่จะปรับปรุงชีวิตคู่ ที่พระเจ้าเป็นผู้ดูแล นะครับพระเจ้าเป็นผู้ดูแลและเป็นพี่เลี้ยง หัวหน้ากลุ่มบ้านจะช่วยเหลือ ปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เราประสบในชีวิตประจำวัน เราจะเห็นว่า ในหนึ่งปี เราจะมีสัมมนาทุกๆสามเดือนหนึ่งครั้ง นะครับ และเราจะเข้าเงียบอย่างน้อยหนึ่งครั้งตลอดปี นะครับอย่างน้อย และมุ่งมั่นในเรื่องชีวิตครอบครัวในเรื่องชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นการพัฒนาและการหล่อเลี้ยงชีวิตคู่ของเรานั้น เริ่มที่จะมั่นคงขึ้นเพราะไม่ได้ ฟื้นฟูชีวิตจิตของบุคคลแต่ละบุคคลของสามีก็ดีของภรรยาก็ดีแต่เป็นของต่างคู่นะครับพร้อมๆกัน อันนี้เป็นจุดดีของ ซี เอฟ ซี และจะมีคำสอนต่างๆของพระศาสนาจักรนะครับที่เราจะดูที่เราจะเรียกว่าจะมี assembly ในประจำเดือน ในในแต่ละเดือนนั้น เอากลุ่มต่างๆในระดับหมู่บ้านหรือในระดับวัดนะเราจะพบปะกันนะครับหนึ่งครั้งต่อเดือน เท่ากับว่าเราจะประชุมสามครั้งในแต่ละเดือนนะครับ เราจะประชุมในหมู่บ้านในระดับบ้านนะครับในระดับวัด และเราจะประชุมระดับเขต เดือนละครั้ง นะครับ นั่นก็คือ เพื่อให้การหล่อเลี้ยงการเสริมสร้างการช่วยเหลือกันนั้นต่อเนื่องในตลอดปีนะครับ ซี เอฟ ซี มีคำสอนหลัก สามปี ไม่ได้ซ้ำนะครับ ในสามปีนั้นไม่ได้ซ้ำแล้วปบังสร้างปีที่สี่นะครับเพื่อ เอ่อ formation หรือการ การหล่อเลี้ยงและ ส่งเสริมผลักดันชีวิตคู่ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือมีการอบรมสี่ปีนะครับโดย ต่อเนื่องและไม่ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น ก็ตั้งใจของเราก็คือว่าเราก็ต้องยึดกลุ่ม ไม่ได้ยึดกลุ่ม ซี เอฟ ซี แต่ยึดพระในกลุ่มนะครับเรายึดพระเยซูนี่สำคัญนะครับ แล้วยังมีฉลอง วันเกิดของสมาชิกฉลอง ครบรอบแต่งงานของสมาชิก วันเกิดของลูกหลานนะครับ เราเราจะ อะไรอะฉลองวัดก็ดีหรือมีการฉลองในหมู่บ้านนะ มีการแต่งงานของนั้นมีการบวชมีการอะไรต่ออะไรนะครับ เราก็ไปร่วมเส้นเดียวกันในตรงนี้นั่นก็คือชีวิตคู่นะครับอันนั้นก็คือคร่าวๆของ ซี เอฟ ซี นะครับ หวังว่าจะเชิญชวนสมาชิกนะครับให้มาอยู่ใน ซี เอฟ ซี นะครับก็ขอบพระคุณครับ Thank you.